เราเจอเห็ดกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเคนจะเข้าไป ดอกเบลอเลยค่ะ เคนตาดีกว่าปูเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ สีเหลืองทองอร่าม
Oh, oh.
ตัดขาทิ้ง
Nice one.
Yes. Good job. ลักษณะป่านะคะเพื่อนๆ ป่าหาเห็ด นั่นนั่นนั่นแน่ นี่ก็อีกดอกนะคะ เหลืองทองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มองลงมานะคะ นี่ค่ะ อีกสองดอกนะคะ ใบไม้นะคะเพื่อนๆ โอ้ my god มันเริ่มจะกรอบนิดนึง นี่ค่ะ แล้วนี่อีกดอกหนึ่งนะคะ เอ้ย เวลาปูหาเห็ดทีไรนะคะ ปูจะได้ยินเสียงเคนตะโกนเรียกปูทุกครั้ง นี่อีกดอก Yes นี่ก็อีกนะคะเพื่อนๆ ดอกตะมุตะมิเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ขามันจะกวงนะคะเพื่อนๆ แต่มันจะเหมือนเห็ดเชนเทลนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ โยนทิ้งไปค่ะเพื่อนๆ กินแล้วตายนะคะเพื่อนๆ ปูเจอเห็ดอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งชนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปูก็เอามันออกมากันนะคะ นี่นะคะ มันน่าจะเป็นเห็ดผึ้ง เจอเยอะอยู่ค่ะ ไม่กินนะคะ เก็บให้ดูนะคะ แล้วก็โยนมันเข้าไปค่ะ โยนมันเข้าไปในป่านะคะเพื่อนๆ เพราะมันกินไม่ได้ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ปูไม่กินนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็ดอันนี้นะคะ ปูไม่กินนะคะ เพราะปูไม่เคยกิน น่าจะเป็นเห็ดผึ้งอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวปูจะเอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ผึ้งอีกแบบหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นผึ้งเนยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะกำลังออกเลยค่ะ อันนี้ปูไม่กินนะคะ โยนมันไปค่ะ โยนมันไปอีกนะคะ เพราะไม่เคยกินก็เลยไม่กล้ากิน ปฏิโทปฏิทังกระมังแตก ปูเจอแต่เห็ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเห็ดผึ้งค่ะ เนี่ยค่ะหลายดอกเลย เจอเยอะกว่าเห็ดมันปูนะคะ แถวนี้ แถวแถวนี้แถวแถวนี้ สายตาสอดส่องนะคะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆค่ะ แต่ป่านี้ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เลยเห็ดมันปู มีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ค่ะเพื่อนๆเดินกันไปต่อนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆไปต่อนะคะไปหาที่ใหม่กันดีกว่า นี่นะคะ ป่าก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปหาที่ใหม่กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นปูจะต้องตะโกนเรียกเคนก่อนนะคะ ว่าเคนอยู่ตรงไหนนะคะ เคน เคน เคนไม่ตอบรับเลยนะคะ เคน โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆคะวันนี้ปูมาสำรวจที่ใหม่นะคะ ได้กันนิดเดียวนะคะ แล้วปูก็ จะกลับกันแล้วค่ะ เดินกันแค่แป๊บเดียวนะคะเพราะว่าเรารู้เลยว่า
There's trails all through there.
มันไม่มีเห็ดนะคะเพราะว่า เราเดินไปทางไหนก็มีแต่เทรลนะคะก็มีแต่ทางที่คนเขาเดิน ขึ้นไปหาเห็ดนะคะ คนอเมริกาเขาชอบหาเห็ดนะคะเพื่อนๆเวลาเราขับรถไปทางไหนเราก็จะเจอรถจอดอยู่ข้างทางนะคะ นั่นก็คือว่าเขาเดินหาเห็ดเขาเดิน เข้าป่าหาเห็ดนะคะเพื่อนๆก็เหมือนปูกับเคนนะคะที่ชอบเข้าป่าหาเห็ด แล้วก็จะสำรวจที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ป่าไหนเยอะเราก็ จะจำไว้ว่าปีนี้เราได้ป่านี้เยอะปีหน้าเราก็จะกลับมาหาใหม่ ถ้าเรามาก่อนเขาเราก็จะได้เยอะนะคะแต่ถ้าเรามาที่หลังคนอเมริกันเราก็จะไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆมันก็จะไม่ค่อยมี เหมือนปูจะเจอเห็ด เอาเห็ดอะไรก็ไม่รู้เห็ดสีเหลือง ข้างทาง น่าจะเป็นเห็ดพิษที่เขาเหลือไว้ให้เรา ส่วนเห็ดที่กินได้เขาคงเก็บไปหมดละ <laughs> แต่วันนี้เคนป่านี้เคนหาได้เยอะกว่าปูนะคะได้ดอกใหญ่ๆเพราะเคนเขาลงไปข้างล่างปูไม่ค่อยลงนะคะ ให้เคนลงไปสำรวจ เดี๋ยว ปูก็ จะลองขับรถ วนดูแถวๆนี้ก่อนนะคะ ว่าจะมีป่าไหนอีกหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีวันนี้ปูก็คงจะหยุดพักผ่อนกันแล้วค่ะเพื่อนๆเพราะว่า เมื่อวานนี้ปูทั้งหาหอยแล้วก็หาเห็ดมันเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวปูจะถ้าเกิดมีป่าไหนที่มันพอมีเห็ดเดี๋ยวปูจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็ดอันนี้เยอะเลยค่ะ มันคือเห็ดผึ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะเลย เนี่ยขาเป็นแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็หมวกเป็นแบบนี้นะคะแต่ปูไม่เอาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าปูทำกินไม่เป็นปูก็เลยไม่เอาไม่เสี่ยงนะคะเพื่อนๆชอบหาแต่ไม่ถึงกับกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆต้องระวังด้วยเพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดบางทีมันมีพิษ กินแป๊บเดียวถึงตายได้นะคะ เพื่อนๆคะ ปูเห็นเห็ดนะคะอยู่ดอกหนึ่ง ปูก็เลยให้เคนขึ้นไปดู พอเคนเจอนะคะเคนเขาก็เลยขึ้นไปข้างบนอีกค่ะเพื่อนๆนะ ขึ้นบนเขามีสัญญาณ โทรศัพท์อยู่ รับพื้นราบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นไปบนเนินมีสัญญาณโทรศัพท์ เนี่ยนะคะเคน เดี๋ยวปูจะรอเคนอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่ขึ้นไปนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เคนขึ้นไปบน เนินเขามานะคะเคนได้มาเยอะเลยค่ะ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้จะยอดนายยอดมาก
Got some nice ones.
Yes put in the bucket. โอ้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ Oh my god ท่าน นี่
See, they were all pretty nice.
Oh maybe I can go up.
<laughs>
เพื่อนๆคะตอนนี้ปูขึ้นมาอยู่บนเขาแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นั่นทางเดินปูขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หลังจากที่ปู ยืนรอเคนอยู่ข้างล่างนะคะแล้วเคนลงไปเคน เอามัสลูมนะคะเอาเห็ดใส่ตะกร้าปูโอ้ my god เจ้าจอร์ดมันสวยค่ะเพื่อนๆปูก็เลยอดขึ้นมาไม่ได้นะคะ เหนื่อยมากค่ะ เดี๋ยวปูจะขึ้นไปต่อนะคะเพื่อนๆ
Good trail, right? Follow me.
Wait for me สิ โอเคนะคะ เวลาขึ้นเขาลืมเมียค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ
Oh, I see some.
โอเค good guy นี่นะคะ ป่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นมอสนะคะ
Oh, yeah.
นั่นเคนค่ะ เดี๋ยวปูจะขอตัวหาเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเกิดปูเจอเห็ดนะคะ เดี๋ยวปูจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ปูก็ได้แต่ มองทางก่อนค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยด้วย นี่นะคะเพื่อนๆเคนเจอค่ะ เดี๋ยวปูเอาใบไม้ออกก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เจอกระจุ่มเดียวนะคะ 4 ดอก ให้เคนหาก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆดูนะคะ ดูทางนะคะนั่นนะคะ มีแต่ขึ้นไปกับขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นเขาอย่างเดียว
Ow, blackberries.
เคนบอกว่าเดินง่ายนะคะ ปูขึ้นมามันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เคนบอกเลย
Nice. Not bad.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูกำลังส่งเคน ไป survey ดูเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ป่านี้ปูเคยมาหาเห็ดนะคะ เห็ด chanterelle นะคะ สีเหลืองกับสีขาวนะคะ มันมีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะจริงๆยังจังนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ เขาทำการตัดป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็คงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเคยมีนะคะ เพื่อนๆ ปูก็เลยให้เคนลงไปสำรวจนะคะ ว่าจะมีเห็ดหรือไม่มีเห็ดนะคะ โดยที่ว่าปูนั่งรอเคนในรถนะคะ แล้วก็ <laughs> ให้เคนไปสำรวจนะคะ ว่าถ้ามันมีอ่ะเคนเขาก็จะมาบอกปูนะคะ แล้วปูค่อยลงไปหานะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็คือว่าเราก็ไป survey ที่ใหม่นะคะ เคนเขาชอบค่ะ ชอบออกกำลังกายเดินนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนินตรงนี้นะคะ เป็นป่าทึบเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือว่ามันโล่งแล้วค่ะ เพราะว่าเขาตัดป่าออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอเคนนะคะ ว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆปูซูมให้เพื่อนๆดูนะคะ เคนนะคะ เดินไปอยู่ตรงนู้นนะคะ <laughs> เสื้อสีฟ้าๆนะคะ นั่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอเคนกันนะคะ เพื่อนๆคะ หลังจากที่ <laughs> เคนหายไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เคนกลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ผู้นั่งอยู่ในรถนะคะ เคนกำลังมาค่ะ ไม่มีอะไรมาเลยนะคะ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลย แปลว่าไม่ได้นะคะ <laughs> ผู้ส่งเคนไปสำรวจ โอ้ เคนโชว์ปูได้มาหน่อยนึงค่ะเพื่อนๆ ดอกนึงค่ะ โอ้ นั่นนะคะ เคนได้มาดอกหนึ่ง เพื่อนๆคะ ตอนนี้ปูมาป่าใหม่นะคะ ทางแบบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ปูลงมาสำรวจด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่เดิน ค่อนข้างจะเดินง่ายนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆเดินสำรวจไปก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าปูเจอแล้วเดี๋ยวปูจะถ่ายเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ป่านี้น่าหามากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีต้นไม้ที่ เห็ดเชนเทล ชอบออกนะคะ หรือก็ชอบขึ้นตามต้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แต่ว่า ปูหาป่านี้ไม่มีค่ะ ไม่มีสักกระดอกเลยค่ะ ไม่เจอสักกระดอกเลยนะคะ เพื่อนๆ ป่าน่าหา แต่ไม่มี น่าหาน่าเดิน แต่ไม่มี นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูก็ จะเดินออกจากป่านี้กันแล้วค่ะ มันน่าเดินค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่มีเห็ดให้เรานะคะ มันก็ดูเดินง่ายอยู่ นี่นะคะเพื่อนๆ โรงแรมที่ปูกับเคนมาพักกันนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ
Wait a minute. Thing here.
มันหนาวค่ะเพื่อนๆ บางที มันอยู่บน motorhome แล้วก็ motorhome ปู รอบนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เคนสงสัยเคนชาร์จแบตเตอรี่มาน้อยค่ะเวลา เปิดปั๊มน้ำมันจะดังนะคะ ปูกับเคนก็เลยมานอน ที่โรงแรมกันนะคะเพื่อนๆ แล้วมันอุ่นด้วยค่ะ อากาศมันอุ่นด้วย motorhome ช่วงนี้หนาว อากาศมันหนาวเริ่มหนาวหนาวมากเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ
Okay.
เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ปูก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันพุธนะคะ ดูบรรยากาศข้างรอบ ห้องนะคะ อันนั้นก็คือ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนห้องพัก โรงแรมนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ หมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ หมอกแล้วก็ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวนี้ปู จะเดินทางกันกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณ ห้องพักที่ปูอยู่กันนะคะ ก็จะเป็นเตียงแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆโรงแรม ที่ปูมาพักกัน ตอนนี้ปูกำลังจะเตรียมสัมภาระแล้วก็จะ ลงไปเช็คเอาท์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ไปที่รถมอเตอร์โฮมแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเรา ไปกันต่อนะคะเพื่อนๆ ไปกันต่อนี่หมายถึงว่าถ้าเกิดปูเจอข้างทางระหว่างกลับบ้านมีใบไม้เปลี่ยนสีหรืออะไรที่สวยงามปูจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าไม่มีอะไรก็คือไปเจอกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะไปค่ะ เพื่อนๆคะ นี่นะคะปูกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเกือบบ่ายสองแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ดูดอกไม้ปูนะคะ สวยค่ะ ดอกบานเต็มต้นเลยนะคะ ปูต้องตัดแต่งเขาเอามาใส่แจกันนะคะเมื่อนั้นว่า เวลา ฝนตกหรือ ลมแรงเขาจะหักนะคะเพื่อนๆปูก็เลยต้องคอยตัดดอกบานๆเขามาใส่แจกันนะคะเพื่อที่จะให้ดอกใหม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็งามมากเลยค่ะตอนนี้ ต้นนู้นนะคะปูตัดแล้วค่ะ แล้วปูก็ได้มา2แจกันแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปูกำลังจะตัดแจกันที่3ค่ะนี่ค่ะดอกไม้ ของที่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะจัดเป็นแจกันที่3แล้วเดี๋ยวปูจะให้เพื่อนๆดูนะคะ